พระภูมิเทวนังทีปะภูปะจัปุพังสักระวัตนัง สูปะพยัญชนะสัมปันนังสารีนังอุทกังวรัง
นี่น้องแอนมัมนะคะน้องๆสังฆะมารำอัปสรานะคะ
เตปิตุมเห
ในวันบวงสรวง
อนุรักขันตุ
ปราสาทตามอน
อโรคเยนะจะสุเขนะจะโมเมชยมังคลา พระภูมิเทวนัง เทวาปราสาทตมนสักระวัตนัง สูปะพยัญชนะสัมปันนังโภชนานัง สาลีนังสัพพิรวรังอุทกังวรังอคันจุ ปริชันปุญชันตุสัพพทาหิตายะ สุขายะสันติเทวามหิทธาตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะ สุเขนะ เมื่อท่านทั้งหลายได้รับเครื่องเสวยแล้ว ขอให้ท่านได้ประทานอำนวยพรแก่ท่านประธานในพิธี คือนายคมศักดิ์แซ่เตียว นายเอกพงษ์มณีทัพตลอดถึงหัวหน้าส่วนราชการท่านกำนันตลอดพ่อค้าประชาชน
เบื้องหลังความสวยนางอัปสรา
ผู้ใหญ่บ้านที่มีจิตศรัทธาอันแรงกล้านำเครื่องเสียนสังเวยเหล่านี้ ขอให้มีวัฒนรังสีเจริญสุขสวัสดี
สวยเหมือนนางฟ้าเลยนะคะ
อย่าได้มีเดือดร้อนอารมณ์ราน ขอเชิญช่วยอำนวยข่าวสาร ลาภยศสักการะสัพพวิทยาศาสตร์